สวัสดีค่ะ วันนี้มีคอนโดเอื้ออาทรมานำเสนอค่ะ เป็นคอนโดเอื้ออาทรโซนสันผีเสื้ออำเภอเมือง รีโนเวทใหม่ทั้งห้องค่ะ ในราคาสุดคุ้ม จะอยู่เองหรือปล่อยเช่าได้หมดค่ะ ในราคาเพียง 788,000 บาทค่ะ จะซื้อปล่อยเช่าก็คุ้มค่ามาก หรืออยู่เองก็คุ้มสุดๆไปเลยค่ะ ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 1 ห้องโถง มีระเบียง เนื้อที่ 35 ตารางเมตร พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ได้ครบตามรูปเลยค่ะ เป็นภาพถ่ายจากสถานที่จริง ตรงปกไม่จกตาแน่นอนค่ะ เป็นห้องรีโนเวทอย่างสวยงามมากเลยค่ะ โดยช่างฝีมืออาชีพ และผู้ชำนาญงานด้านการตกแต่ง หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมห้องล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์และไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ บริการยื่นสินเชื่อธนาคาร พนักงานเงินเดือนเช็ควงเงินรู้ผลภายใน 1 วันค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ ทางเรายินดีให้บริการค่ะ